สวัสดีค่ะนักศึกษาคะครูก็ยินดีด้วยกับนักศึกษาที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้สำหรับการสัมมนาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตในครั้งนี้ที่เราจะจัดขึ้น นักศึกษาจะไม่ได้โต้ตอบกับครูทางอีเมลของครูแล้วนะคะเราจะคุยกันในทางห้องสัมมนาออนไลน์ซึ่งครูเปิดเอาไว้แล้ววันนี้ครูจะขยับขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะคะเมื่อเราเปิดไปที่หน้าเว็บสถาบันจะเป็นห้องสัมมนาออนไลน์ครูจะเขียนไว้เลยว่ารุ่นที่ 3 นะคะให้นักศึกษาคลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะคะเมื่อเปิดมาหน้าที่ 1 จะเจอเป็นคำแนะนำการ เรียนออนไลน์ว่าเราจะเรียนกันอย่างไรนะคะเราก็จะมีขั้นตอนที่เห็นหมดเลยแล้วก็จะมีห้องให้นักศึกษาดูทั้งหมด 5 ห้องนะคะห้องที่ 1 จะเป็นทำเนียบนักศึกษาซึ่งนักศึกษาจะพบกับเพื่อนๆรายชื่อเพื่อนๆการ เวลาการเดินทางของเวลานะคะหรือแม้กระทั่งฮอตเมลอีเมลของเพื่อนนักศึกษาทั้ง 42 คนก็จะอยู่ในนี้พอต่อไปจะเป็นคณะครูวิทยากรและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่นักศึกษาติดต่ออยู่นะคะห้องที่ 3 จะเป็นวิดีโออันนี้แหละค่ะเป็นวิดีโอพิธีเปิดและตอนพิธีปิดเราก็มาเปิดวิดีโออันนี้เหมือนกันนะคะส่วนห้องที่ 4 เป็นตารางการสัมมนาซึ่งเมื่อนักศึกษาเปิดดูนักศึกษาสามารถเช็คได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่จะหมดกำหนดการส่งกิจกรรมที่ 1 การหมดกำหนดการส่งกิจกรรมที่ 2 และการส่งกิจกรรมที่ 3 นะคะส่วนห้องที่ 3 เป็นเว็บบอร์ดของนักศึกษา เพื่อโต้ตอบพูดคุยซักถามปัญหากับครูหรือเป็นการช่วยตอบกับเพื่อนนะคะโดยในการครั้งนี้นะคะเราจะ การทำเว็บบอร์ดของเราครั้งนี้เราจะมีการสมัครด้วยนะคะสมัครการเมื่อเข้าสมัครการใช้เว็บบอร์ดนะคะโดยเมื่อนักศึกษาคลิกเข้าไปในห้องที่ 4 ห้องที่ 5 ขอประทานโทษกับห้องที่ 5 เว็บบอร์ดนักศึกษา นักศึกษาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลย นะคะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะซึ่งอาจารย์ณภาพัฒน์จะเขียนวิธีการขั้นตอนในการสมัครไว้ให้เรียบร้อยข้างบนเลยนะคะและเมื่อนักศึกษาสมัครตามขั้นตอนปุ๊บก็แปลว่านักศึกษาก็จะเป็นสมาชิกคนหนึ่งที่สามารถคุยในกระทู้ตั้งกระทู้ตอบกระทู้นี้ได้นะคะเราจะเป็นชมรมสัมมนาทางไกลออนไลน์รุ่นที่ 3 ด้วยกันตรงนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะเมื่อเสร็จแล้วสำหรับกิจกรรมต่างๆซึ่งเป็นกิจกรรมกลุ่มหรือกิจกรรมเดี่ยวก็ตามเราจะส่งกันไว้ที่ห้องที่ 6 ค่ะครูจะเขียนไว้เลยว่ากิจกรรม ห้องกิจกรรมและห้องผลงานนะคะนักศึกษาอย่าลืมนะคะเป็นห้องที่ 6 นะคะหรือท่านนักศึกษาท่านไหนยังห่วงกังวลว่าครูจะไม่ได้ จะไม่ติดเพราะว่าจำนวนหน้าเยอะก็สามารถแปะไว้หรือโหลดไว้ที่เว็บอีเมลของครูพิมพ์ใจได้เช่นเดียวกัน สำหรับชุดการเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 เรื่องที่ 3 เรื่องที่ 4 ครูจะออนไลน์ไว้ข้างล่างนี้ นักศึกษาเห็นไหมคะนะคะ นะคะครั้งแรกก็เป็นชุดที่ 1 นักศึกษาสามารถคลิกแล้วดาวน์โหลดได้ที่นี่เลยนะคะเนื่องจากจำนวนนักศึกษาค่อนข้างเป็นจำนวนมาก ครูก็จะอยากจะให้นักศึกษาดาวน์โหลดกันเอาเองนะคะเป็นการเรียนโดยระบบทางไกลออนไลน์จริงๆนะคะเมื่อเสร็จสิ้นชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ครูก็จะขึ้นให้ครูจะขึ้นให้ทีละชุดนะคะเพื่อป้องกันการสับสนของนักศึกษาแล้วก็เป็นชุดที่ 3 และชุดที่ 4 อยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะศึกษาไปพร้อมๆกัน นะคะค่ะอันนี้คงจะไม่ยากสำหรับ ขออนุญาตย้อนกลับไปตรงห้องที่ 6 นะคะการส่งผลงานนะคะเราจะต้องส่งผลงานผ่านทางอีเมล เห็นไหมคะ samina นะคะ _44@hotmail.co.th นะคะต้องสัมมนาถ้าจะส่งห้องที่ 6 นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ไว้วางใจว่าส่งห้องที่ 6 แล้วยังกลัว ว่าจะ ไม่ถึงหรือว่าเนื้อหาเยอะเกินไปก็สามารถส่งเข้าที่อีเมลของครูได้เช่นเดียวกันนะคะคุณครูก็จะปริ้นแล้วก็ส่งให้กับคณะกรรมการผู้ประเมินการ สัมมนาครั้งนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสัมมนาครั้งนี้นะคะ ที่นักศึกษาร่วมกัน 42 คน เราคงจะจบไปพร้อมๆกันทั้ง 42 คนนะคะอย่าให้ขาดตกบกพร่องเพื่อนคนไหนเลยนะคะค่อยๆตามกันให้ครบนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาทุกคนค่ะยินดีด้วยค่ะ
นักศึกษาได้พบกับท่านผู้อำนวยการสถาบันศึกษาทางไกลและอาจารย์พิมพ์ใจศิริสาครเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ครูหวังว่านักศึกษาคงมีความเข้าใจในวิธีการจัดกิจกรรมของเราและสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้จนครบหลักสูตรการสัมมนาและส่งงานครบทุกชิ้นค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าในการปิดการสัมมนาและมอบวุฒิบัตรค่ะขอให้ทุกท่าน ปฏิบัติกิจกรรมให้ครบส่งงานครูนะคะและพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ